สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้นะครับจะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ ACER นะครับ นี่คือ ACER Projector รุ่น X1120H นะครับ ตัวนี้รองรับระบบภาพ 3 มิตินะครับ หรือว่ารองรับระบบภาพ 3D นะครับ เป็น DLP Projector มีช่องต่อ HDMI นะครับ มาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับ ช่องต่อทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีช่องต่อ Audio In Audio Out นะครับ Audio Out สำหรับAudio In ก่อนนะครับ ก็นำสัญญาณจากพวกเครื่องเล่นต่างๆ เครื่องเล่นแผ่นหรือคอมพิวเตอร์มาเข้ามา in เข้าตรงนี้ แล้วก็ out ก็ออกตรงนี้ก็ไปออก Amplifier หรือว่าออกลำโพงต่างๆนะครับ ตรงนี้สีเหลืองๆนะครับเป็นช่องต่อ AV นะครับหรือว่าสัญญาณวิดีโออย่างเดียวเลย ตรงนี้ HDMI นะครับซึ่งผมต่อไว้อยู่ สีน้ำเงิน 2 อันนะครับสำหรับต่อคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับมันก็คือช่องต่อ VGA นั่นเองนะครับ ตัวนี้มีช่องต่อ HDMI ด้วยนะครับ นี่คือเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ ACER รุ่น X1120H นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินไปดูทางด้านหน้ากันครับทางด้านหน้านะครับสวยงามทีเดียวนะครับ นี่คือ ACER Projector X1120H นะครับ ความสว่างตัวนี้นะครับ 2,700 ลูเมนนะครับ Contrast Ratio 3,000 ต่อ 1 นะครับ สภาพเครื่องมือ 2 นี้สวยงามทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ เนื่องจากว่าพลาสติกยังไม่ได้แกะออกจากตัว body เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เปิดเครื่องแล้วก็ทดสอบกันเลยครับว่า แสงหรือว่าความสว่างของ ACER 2,700 ลูเมนนั้นจะสว่างสักแค่ไหนครับ ไปดูกันเลยครับ เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็รอสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ ช่อง YouTube Channel ที่รีวิวขายโปรเจคเตอร์บน YouTube นะครับ วันนี้กำลังรีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ ACER รุ่น X1120H ความสว่าง 2,700 ลูเมน Contrast Ratio 3,000 ต่อ 1 นะครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับมา เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบด้วยการเล่นไฟล์ภาพยนตร์นะครับ ฉายเข้ากำแพงเลยครับวันนี้ มาดูกันครับ นี่ครับ มาดูกันเลยครับ มาดูกันแบบจะๆเลยนะครับ ว่าภาพนั้นโอ้โห แจ่มเลยครับ ฉายกลางวันแล้วก็ฉายในห้องนะครับ นี่เปิดไฟด้วย 2 หลอดเลยตรงโน้นหลอดหนึ่งนะครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ สุดยอดจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ ACER Projector ครับ นี่คือ ACER X1120H นะครับ รองรับระบบภาพ 3 มิติ 3 มิตินะครับ หรือว่าระบบภาพ 3D นะครับ เป็น DLP Projector นะครับ มีช่องต่อ HDMI ด้วยครับ โอ้โห ดูภาพครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดแล้วก็เหลือเชื่อจริงๆครับ 2,700 ลูเมนนะครับ ผมนึกว่าโปรเจคเตอร์ 3,500 ลูเมนซะอีก ดูภาพครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวผมพาทุกท่านเดินไปดูทางด้านหน้านะครับว่า แสงลำแสงที่ปล่อยออกมานั้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอ้โห ใช้ที่นอนในการรีวิวเลยครับวันนี้ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ ACER Projector รุ่น X1120H ความสว่าง 2,700 ลูเมน Contrast Ratio 3,000 ต่อ 1 นะครับคุณผู้ชมครับ ACER Projector ครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบนะครับ โอ้โห ดูครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับนี่เป็นไฟล์ ภาพยนตร์ตัวอย่างจาก YouTube นะครับ นี่ขนาดดาวน์โหลดมาจาก YouTube นะครับ โอ้โห ยังแจ่มได้ขนาดนี้นะครับ ผมฉายเข้ากำแพงเลยครับคุณผู้ชมครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ฉายเข้ากำแพงสีขาวนี่ครับ โอ้โห ใช้ห้อง ใช้กำแพงสีขาวในการทดสอบเลยครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ ACER Projector X1120H นะครับ มีช่องต่อ HDMI รองรับระบบภาพ 3D หรือว่า 3 มิตินะครับ เป็น DLP Projector นะครับ ACER 2,700 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ ดูภาพครับ โอ้โห มันสุดยอดจริงๆครับ ดูภาพครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ แจ่มสุดๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ นี่ครับ สุดยอดจริงๆครับ นี่ครับ สุดยอดมากครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับ เสนอขายในราคา 5,500 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ 0815851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ